ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่กับเรามาหลายปีและมีแนวโน้มที่จะหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งฝุ่นที่มองไม่เห็นแบบนี้นะคะ ส่งผลกระทบกับสุขภาพและการใช้ชีวิตของเรามากค่ะ ถึงแม้จะเลี่ยงอยู่ในอาคารแล้วก็ยังสามารถได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เช่นกัน ดังนั้นวันนี้น้องใจดีจะมาบอกถึง เจ็ด ต้นไม้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่น่ามีติดบ้านไว้นะคะ หนึ่ง ลิ้นมังกร เป็นต้นไม้มงคลที่นอกจากจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยแล้ว ยังช่วยกรองฝุ่นในบ้าน และดูดสารพิษในอากาศได้ดีด้วยค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้จะมีลักษณะพิเศษ คือคายออกซิเจนได้ในตอนกลางคืน ทำให้สามารถวางไว้ในห้องนอนได้ ซึ่งต่างกับต้นไม้ทั่วไปนะคะ ที่จะคายออกซิเจนแค่ในตอนกลางวันที่มีแดดเท่านั้นค่ะ สอง เศรษฐีเรือนในค่ะ อีกหนึ่งต้นไม้มงคลที่ความหมายดี และยังช่วยดูดซับสารพิษในอากาศได้ เป็นต้นไม้เล็กๆที่สามารถวางไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้นะคะ ตกแต่งบ้านได้ตามใจชอบเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีแดดรำไร ต้นเศรษฐีเรือนในก็จะสวยงามคงทน โดยที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะ สาม ต้นหมากเหลืองค่ะ เป็นต้นไม้ตระกูลปาล์ม ดูแลง่ายโตไว อายุยืน และยังคงทนต่อสภาพอากาศด้วยนะคะ ข้อดีของต้นไม้ชนิดนี้คือคายความชื้นได้ดี ซึ่งจะช่วยจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศได้ เหมาะกับจัดวางไว้ที่ริมระเบียง มุมประตูบ้าน หรือที่ที่มีบริเวณสักหน่อยและแสงแดดส่องถึงนะคะ สี่ พลูด่างค่ะ ไม้เลื้อยยอดฮิตที่ปลูกง่ายโตไว ปลูกได้ทั้งในน้ำและดินหลายชนิดค่ะ ช่วยลดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และสารพิษอื่นๆได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดฝุ่นและยังสามารถสังเคราะห์แสงจากหลอดไฟได้ด้วยนะคะ ห้า กวักมรกตหรือต้นเกล็ดมังกรค่ะ นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วยังสามารถฟอกอากาศและดูดซับสารพิษในอากาศได้ดีเช่นกันนะคะ ควรวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ แต่ก็ไม่ควรรับแดดมากจนเกินไป รดน้ำทุกวันจะช่วยให้ต้นกวักมรกตงอกงามและอยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะ หก ว่านหางจระเข้ค่ะ พืชอวบน้ำที่ปลูกง่ายโตไว มีประโยชน์หลากหลายเลยนะคะ ทั้งเนื้อเยื่อภายในที่มีคุณสมบัติในการลดบวม สมานแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ตัวใบก็ยังสามารถดูดซับฝุ่น สารพิษในอากาศได้ดีด้วยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ควรมีติดบ้านไว้จริงๆนะคะ เจ็ด ต้นยางอินเดียค่ะ อีกหนึ่งต้นไม้ยอดฮิตที่ปลูกง่าย แข็งแรงทนทานแถมยังฟอกอากาศ ดักจับฝุ่นละออง ดูดสารพิษได้ดี และยังช่วยดูดซับสารก่อมะเร็งในบ้านได้ด้วยนะคะ แต่ต้นไม้ประเภทนี้จะไม่เหมาะกับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ เพราะน้ำยางอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เจ็ดต้นไม้กรองฝุ่นที่น้องใจดีนำมาบอกต่อในวันนี้ ไม่ได้มีดีแค่ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้น แต่ยังช่วยตกแต่งเพิ่มความสวยงาม และเป็นต้นไม้ที่มีความหมายดีๆเสริมดวงให้กับเราได้ด้วยค่ะ